สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับ การทรงนำของพระเจ้านำไปสู่ความสำเร็จ เราพูดมาวันนี้เป็นวันที่ห้าซึ่งเป็นวันศุกร์แล้วนะครับ พี่น้องครับผมขออนุญาตทบทวนตั้งแต่วันแรก ความสำเร็จที่เกิดจากการทรงนำของพระเจ้าปรากฏอยู่ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ยี่สิบสี่ทั้งบทเลยนะครับ ซึ่งสามารถสรุปสั้นๆว่าเป็นเรื่องราวของการหาลูกสะใภ้ ของอับราฮัม โดยที่ บิดาคืออับราฮัมนั้นก็ใช้ผู้จัดการส่วนตัวหรือคนรับใช้ในบ้านที่ดีที่สุด กลับไปที่บ้านเกิดเมืองนอนของอับราฮัมที่ญาติเขาอยู่แล้วก็ไปหาลูกสะใภ้จากที่นั่น คนใช้คนนี้ ก็กลายเป็นคนที่เป็นตัวอย่างของพวกเราเรื่อยมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ในเรื่องของการทรงนำของพระเจ้าการแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าการทรงนำของพระเจ้าเพื่อที่จะไปสู่ความสำเร็จได้ห้าประการ ประการแรกก็คือ ปัจจัยที่สำคัญคือพระวจนะของพระเจ้า วจนะของพระเจ้านั้นรวมถึงพระสัญญาพระคัมภีร์ตลอดจนสิ่งที่ได้เขียนไว้ซึ่งเป็นพระสัญญา โดยเฉพาะยิ่งในเหตุการณ์นี้นะครับ อับราฮัมนั้นรู้และตั้งใจอย่างยิ่งว่าเขาจะไม่หาลูกสะใภ้จาก หญิงสาวชาวคานาอันแต่ต้องกลับไปที่หมู่ญาติของตัวเอง ชัดเจนครับ เราสามารถที่จะประยุกต์ใช้ กับหลักข้อเชื่อของเราทุกวันนี้ได้ก็คือว่าเราควรจะให้ลูกหลานของเราแต่งงานกับคนที่เชื่อหรือผู้เชื่อนั่นเอง ประการที่สองครับการทรงนำของพระเจ้า ก็มาโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องครับเราจะเห็นนะครับว่า ในพระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ชัดเจนครับว่าการทรงนำนี้มาจากพระเจ้า ในสมัยของเรานั้นก็คือเป็นเรื่องราวเป็นพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ การตอบคำอธิษฐานนั้นตอบทันที ตั้งแต่ยังอธิษฐานไม่เสร็จเลยครับ อันนี้ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์ข้อที่สิบห้าของปฐมกาลบทที่ยี่สิบสี่ ประการที่สามครับ การทรงนำของพระเจ้าที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จนั้นก็จึงอาศัยสามัญสำนึกปัจจัยตรงนี้เป็นเรื่องของการใช้เหตุใช้ผลครับ เราเห็นว่าเรเบคก้าขณะที่คนใช้พบกับเรเบคก้าคนใช้ก็สังเกตดูว่าเรเบคก้านั้นเป็นหญิงสาวสวยเป็นหญิงที่มีความเฉลียวฉลาดเป็นหญิงที่มีน้ำใจเป็นหญิงที่ สามารถ เป็นลูกสะใภ้ของอับราฮัมได้ ประการที่สี่ครับเมื่อวานนี้ได้พูดถึงเรื่องของปัจจัยของการปรึกษาคำปรึกษาหารือ คำแนะนำ หมายถึงอะไรครับหมายถึงการที่ พระเจ้าจะนำเราผ่านผู้เชี่ยวชาญผ่านพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณผ่านคนของพระเจ้าซึ่งเป็นคนฝ่ายวิญญาณ เขาจะ ให้คำปรึกษา ในรูปแบบของฝ่ายจิตวิญญาณจริยธรรมคุณธรรม ที่ถูกต้อง เราจะเห็นว่าปัจจัย ทั้งสี่ประการนี้ได้เกิดขึ้น ในเหตุการณ์นี้และในวันนี้เราจะพูดถึง ปัจจัยประการสุดท้ายครับก็คือ สถานการณ์หรือสิ่งแวดล้อมนั้นก็เป็นหมายสำคัญอย่างหนึ่ง ของการทรงนำของพระเจ้าที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จครับ หมายสำคัญ ที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ก็ดูเหมือนว่าเป็นการพิจารณารอบด้าน สิ่งแวดล้อมรอบด้าน ปัจจัยรอบด้าน คนใช้หรือผู้จัดการคนนี้อธิษฐานขอหมายสำคัญ และพระเจ้าได้ทรงประทานตามที่ ท่านได้ขอ ถ้าท่านอ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับในข้อที่สิบสองถึงข้อที่ยี่สิบหก ก็จะเป็นคำอธิษฐานและก็สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ในสภาพแวดล้อม จนกระทั่งถึงความสำเร็จครับ พี่น้องครับเราเห็นว่าการทรงนำของพระเจ้า ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของความเชื่อแบบงมงายแต่เป็นความเชื่อที่มีเหตุมีผล อยู่ภายใต้การทรงนำของพระเจ้านั่นก็คือสิ่งแวดล้อมก็เป็นใจ เพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมจึงเป็นหมายสำคัญอย่างหนึ่ง พี่น้องครับในเช้าวันนี้ผมอยากจะสรุป ให้พี่น้องฟัง ด้วยข้อพระคัมภีร์ข้อที่สี่สิบนะครับ พระเจ้าผู้ซึ่งเราดำเนินอยู่ต่อพระพักตร์พระองค์ จะส่งทูตของพระองค์ไปกับเจ้า และให้ทางของเจ้าบังเกิดผล พี่น้องครับขอโปรดฟังอีกครั้งหนึ่งครับ พระเจ้าผู้ซึ่งเราดำเนินอยู่ต่อพระพักตร์พระองค์ จะทรงส่งทูตของพระองค์ไปกับเจ้า และให้ทางของเจ้า เกิดผล ในข้อที่สี่สิบสี่ครับ เรเบคก้านั้น เป็นหญิงที่พระเจ้าทรงกำหนดตัว ไว้ให้เป็นภรรยา บุตรชายของนายข้าพระองค์ พี่น้องครับ นั่นคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วการทรงนำของพระเจ้าก็จะเกิดขึ้น เหตุการณ์แวดล้อมต่างๆผู้คนต่างๆ ก็จะ ยอม ก็จะเป็นใจ ดูแล้วสอดคล้องกันไปเป็นอย่างดี พี่น้องครับ ในที่สุดแล้วเมื่อเรเบคก้าคนนี้ได้แต่งงาน กับอิสอัค พระคัมภีร์พูดชัดเจนนะครับว่า อิสอัคก็พาเธอเข้ามาในเต็นท์ของซาร่ามารดาของท่าน และรับเรเบคก้าไว้ เธอก็เป็นภรรยาของท่านและท่านก็รักเธอ อิสอัคก็ได้รับความเล้าโลมภายหลังที่มารดาของท่านสิ้นชีวิตแล้ว พี่น้องครับ ภรรยาก็คือเรเบคก้า กลายมาเป็นผู้ที่ เล้าโลม ที่พระเจ้าส่งมาให้กับอิสอัค เพราะอะไรครับเพราะว่ามารดาของท่านก็คือนางซาร่าได้เสียชีวิตไปแล้ว เพราะฉะนั้นรีเบคก้านะครับ จึงกลายเป็นมารดาของคนนับแสนนับล้าน และเชื้อสายของเรเบคก้าก็จะได้ประตูเมืองของคนที่เกลียดชังเป็นกรรมสิทธิ์ พี่น้องครับนั่นคือคำอวยพรของบรรดาหมู่ญาติของเรเบคก้า ดังนั้นเองพี่น้องครับ การที่ณเวลานี้พวกเราทั้งหลาย จะนำหลักการนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ในการแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าก็ดี ในการที่จะทูลขอการทรงนำของพระเจ้าก็ดี ในการที่เราเองนั้นจะเดินอยู่ บนทางที่พระเจ้าได้เตรียมไว้กับเราก็ดี หลายครั้งเราอาจจะไม่แน่ใจ เพราะว่าพระเจ้ายังไม่ได้บอกเราทุกอย่าง แต่พระเจ้านั้นประทานความเชื่อให้กับเรา และความเชื่อนั้น ก็ทำให้ไปสู่การตัดสินใจและบังเกิดผลที่ดี พี่น้องครับการตัดสินใจของเราไม่ได้วางอยู่บนความเชื่อที่งมงายและไร้เหตุไร้ผลนะครับ แต่ การตัดสินใจของเรานั้นวางอยู่บนความเชื่อที่เกิดจากการที่ว่าชีวิตของเราเมื่อเรามอบถวายให้กับพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะทรงนำชีวิตของเราต่อไปเรื่อยๆ และการทรงนำนี้เองนะครับเราจะมั่นใจได้อย่างไร เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าเราอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าเราอยู่ในทางของพระองค์ เราอยู่ในศูนย์กลางแห่งน้ำพระทัยของพระเจ้าเราดำเนินชีวิตอยู่ในการทรงนำของพระองค์พี่น้องครับก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งทูลขอการทรงนำของพระเจ้าก่อนครับ และเมื่อเราทูลขอการทรงนำของพระเจ้าพี่น้องครับเราต้องอาศัยปัจจัยห้าประการที่เราได้พูดกันไปทั้งห้าวันนี้ นะครับนั่นก็คือหนึ่งต้องอ่านพระคัมภีร์อย่างสม่ำเสมอ หลายหลายคนนะครับเวลาที่จะตัดสินใจขอการทรงนำจากพระเจ้าจึงค่อยมาอ่านพระคัมภีร์นั่นช้าไปแล้ว เพราะฉะนั้นการที่เราจะตัดสินใจผิดพลาดเป็นไปได้ครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับต้องฝึกนิสัยการอ่านพระคัมภีร์ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าเช้าสามเม็ดเย็นสองเม็ดเหมือนกับยานะครับ ก็คือตอนเช้าก็อ่านพระคัมภีร์เดิมสามบทเย็นอ่านพระคัมภีร์ใหม่สองบทหนึ่งปีอ่านครบจบเต็มแน่นอน พี่น้องครับ นั่นคือการทรงนำของพระเจ้าประการแรกมาจากพระวจนะของพระเจ้ามาจากพระสัญญาของพระเจ้า เราจะรู้น้ำพระทัยของพระเจ้าและการทรงนำของพระเจ้าได้ยังไงครับถ้าเราไม่อ่านพระคัมภีร์ ประการที่สองครับก็คือผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์การทรงนำของพระเจ้าจะผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ ผ่านทางคำอธิษฐาน ผ่านทางการที่มีชีวิตติดสนิทกับพระเจ้า ความสนิทสนมของพระเจ้ากับพระเจ้าของเรานะครับก็คือการที่เรานั้นมีความใกล้ชิดกับพระองค์ผ่านทางการอธิษฐานการอ่านพระคัมภีร์ และเข้าสนิทพระคัมภีร์พระเยซูบอกว่า เมื่อเราเข้าสนิทอยู่ในพระองค์พระองค์เข้าสนิทอยู่ในเราอธิษฐานทูลขอสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นการที่มีความสนิทสนมกันการที่รู้ใจกัน หมายความว่าเราสนิทสนมกับพระเจ้านะครับเรารู้น้ำพระทัยพระเจ้า เราก็จะตัดสินใจไม่ผิดพลาดการทรงนำของพระเจ้ามันก็ชัดเจนครับนั่นนะครับคือมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์มาจากการอธิษฐาน ประการที่สามครับเกิดจากการใช้เหตุใช้ผลใช้สามัญสำนึกใช้ความคิดวิจารณญาณที่ดี พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่เราสามารถสะสมได้ เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้เราสามารถที่จะนึกย้อนถอยหลังได้ นะครับการใช้เหตุใช้ผลใช้สามัญสำนึก ประการที่สี่ครับก็คือเราต้องการคำปรึกษา คำปรึกษานั้นเป็นการปรึกษาที่เกิดจากพี่เลี้ยงเกิดจากผู้เชี่ยวชาญเกิดจากคนฝ่ายวิญญาณคนของพระเจ้านั่นเอง คำปรึกษาที่ดีก็จะวางอยู่บนรากฐานของจริยธรรมที่ดีคำปรึกษาที่ดีก็จะวางอยู่บนความถูกต้อง การมีเหตุมีผล ไม่ใช่งมงายและไม่ผิดจริยธรรมไม่เป็นทางที่ไม่ถูกต้องทั้งรวมทั้งไม่ถูกกฎหมาย บ่ายเบี่ยงเลี่ยงหลบกฎหมายอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับ ประการสุดท้ายครับในวันนี้ก็คือเรื่องของสถานการณ์แวดล้อมก็คือต้องเป็นใจ นะครับสอดคล้องกันไป ร้อยเรียงกันไปนั่นแหละครับคือทั้งหมดทุกอย่างที่ผมอยากจะ บอกกับพี่น้องว่า เราเองต้องเรียนรู้ในเรื่องนี้ และเราจะมั่นใจครับว่าเราเดินอยู่ในทางของพระเจ้า สิ่งต่างที่เราทำนั้นพระเจ้าจะอวยพระพร แม้ว่าอาจจะลำบาก อาจจะต้องใช้ความเพียรพยายามอาจจะต้องรอคอย อาจจะต้อง ใช้หลายสิ่งหลายอย่างซึ่งเป็นต้นทุนที่มีคุณค่า เพื่อที่จะได้มาซึ่งเป้าหมาย วัตถุประสงค์ เป้าประสงค์ที่พระเจ้าวางไว้ในชีวิตของเราพี่น้องครับ อย่าลืมครับยิ่งสูงยิ่งหนาว ยิ่งสูงยิ่งยาก แต่เมื่อเราก้าวสูงขึ้นไปกับพระเจ้าแน่นอนครับพระเจ้าเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดไว้กับคนที่รักพระองค์เสมอ อาเมน
พระเยซูทรงชักจูงดวงใจของข้าให้เข้ามาใกล้ พระองค์ทรงงามยิ่งกว่าท้องฟ้าเวลาเรื่องโนไทย แม้ภาพนั้นงามเพียงไรก็ตามพระองค์ยังทรงงามกว่า พระองค์ทรงงามมากขึ้นนักหนายิ่งงามขึ้นทุกเวลา ไม่อาจบอกให้หมดความหมายว่างามนักสักเพียงไร ยิ่งงามกว่านั้นเมื่อเราขึ้นไปถึงสวรรค์ เมืองไหล พระรัศมีรุ่ง เรื่องของพระเยซูข้าเห็นแต่ไกล พระองค์งามกว่าดอกไม้และงามกว่าดาวรุ่งที่สุขใส ทรงบันดาลใจข้าให้อิ่มหนำสำราญเหลือพันนา พระองค์ทรงงามมากขึ้นนักหนายิ่งงามขึ้นทุกเวลา ไม่อาจบอกให้หมดความหมายว่างามนักสักเพียงไร ยิ่งงามกว่านั้นเมื่อเราขึ้นไปถึงสวรรค์ เมืองวิไล บางครั้งจิตใจชอกช้ำแต่พระเยซูทรงให้ทุเลา ทรงอุ้มตัวข้าแนบชิดไว้กับพระสวงจนหายโศกเศร้า ข้ารักพระเยซูคริสต์เพราะทรงเป็นมิตรรับบาปของข้า พระองค์ทรงงามมากขึ้นนักหนายิ่งงามขึ้นทุกเวลา ไม่อาจบอกให้หมดความหมายว่างามนักสักเพียงไร ยิ่งงามกว่านั้นเมื่อเราขึ้นไปถึงสวรรค์ เมืองวิไล ไม่อาจบอกให้หมดความหมายว่างามนักสักเพียงไร ยิ่งงามกว่านั้นเมื่อเราขึ้นไปถึงสวรรค์ เมืองวิไล